ครับมาถึงแล้วนะครับสำหรับวัดปีบครับเป็นวัดร้างอีกวัดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ครับจะมีเจดีย์ครับเจดีย์เก่านะ ริมทางรถไฟเลยครับตรงนี้นะเห็นไหมฮะ นี่คือ วัดปีบนะครับ
ผมได้มีโอกาสเดินทางไปท่องเที่ยวที่เมืองเพชรบุรีครับ ระหว่างที่ขับรถอยู่นั้น ได้เหลือบไปเห็นศาลาและมีการสร้างพระพุทธรูปไว้ภายในด้วย ผมจึงสันนิษฐานว่าน่าจะเป็นวัดร้างอย่างแน่นอน จึงได้จอดรถลงไปชมสถานที่ และก็เป็นวัดร้างจริงๆตามที่ผมได้คิดไว้ เดี๋ยวเราลงไปชมสถานที่กันครับ
สวัสดีครับขณะนี้ผมอยู่ที่เพชรบุรีนะครับพอดีว่าขับรถเนี่ยผ่านมาบริเวณนี้ครับ ผมก็คิดว่าต้องเป็นวัดแน่ๆลงมาปุ๊บก็เป็นวัดจริงๆครับชื่อว่าวัดวิหารน้อยนะเป็นวัดร้างนะครับก็คือว่า ทางชาวบ้านเนี่ยก็ได้ทำการสร้างวิหารขึ้นมาแล้วก็บูรณะองค์พระตรงนี้บูรณะมาเรื่อยมานะครับมีคุณลุงสองคนนะฮะเดี๋ยวจะลองไปสัมภาษณ์ดูนะครับว่าเรื่องราวที่นี่เป็นยังไงฮะ
ผมได้สอบถามลุงเล็กชาวบ้านในพื้นที่ ซึ่งได้เล่าให้ฟังว่าที่หมู่หนึ่งตำบลช่องสแกจะมีวัดร้างที่ปรากฏร่องรอยแบบวัดวิหารน้อยอยู่สามแห่ง ก็คือวัดโคกหม้อ วัดปีบ และวัดวิหารน้อยแห่งนี้ นอกนั้นจะเป็นวัดร้างที่ไม่หลงเหลือซากโบราณสถานเป็นเพียงโคกอิฐเท่านั้น ลุงเล็กได้เล่าเพิ่มเติมว่าบริเวณลานด้านหน้าวัดวิหารน้อยแห่งนี้ เดิมนั้นจะเป็นสระน้ำขนาดใหญ่ มีทางลงปัจจุบันยังปรากฏร่องรอยบางส่วน สำนักศิลปากรที่หนึ่งราชบุรีได้ให้ข้อมูลไว้ว่า วัดแห่งนี้น่าจะเป็นวัดในสมัยอยุธยา ปัจจุบันไม่หลงเหลือหลักฐานสิ่งปลูกสร้าง มีแต่องค์พระพุทธรูปที่ได้รับการบูรณะเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม และชาวบ้านได้ร่วมใจกันก่อสร้างศาลาคลุมองค์พระพุทธรูปไว้ หลังจากที่ผมได้ชมวัดวิหารน้อยเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ผมได้เดินทางไปยังวัดโคกหม้อ ห่างจากวัดวิหารน้อยประมาณ ห้าร้อย เมตร เป็นวัดร้างอีกแห่งหนึ่งในหมู่บ้านเดียวกัน ซึ่งจะมีการสร้างศาลาประดิษฐานพระพุทธรูปไว้คล้ายกับวัดวิหารน้อย และมีองค์เจดีย์หนึ่งองค์ที่ได้รับการบูรณะแล้วครับ
ครับหลังจากที่ผมพาไปชมวัดวิหารน้อยแล้วนะครับผมก็ได้คุยกับลุงเล็กนะลุงเล็กก็ได้บอกว่าที่เนี่ยตรงหมู่หนึ่งเนี่ยมีวัดร้างอยู่สามวัดนะครับก็คือวัดวิหารน้อยที่เราไปกันแล้วครั้งแรกนะครับแล้วก็ตรงนี้ชื่อว่า วัดโคกหม้อครับจะมีอีกวัดหนึ่งครับชื่อว่าวัดปีบนะที่หมู่หนึ่งจะมีอยู่สามวัดแล้วก็มีเจดีย์ตรงนี้นะครับที่ได้รับการบูรณะขึ้นมาใหม่นะครับ แล้วก็มีองค์พระด้วยนะเดี๋ยวพาไปกราบสักการะกันนะครับชาวบ้านเรียกกันว่าหลวงพ่อเผือกครับ
ปัจจุบันวัดโคกหม้อมีการสร้างศาลาขึ้นคลุมองค์พระพุทธรูปที่ได้รับการบูรณะแล้วและมีเจดีย์หนึ่งองค์ที่ผ่านการบูรณะแล้วเช่นกันซึ่งเปลี่ยนรูปแบบจากเดิมไปจึงไม่อาจจะสันนิษฐานรูปแบบและยุคสมัยได้ชาวบ้านได้เล่าไว้เพียงว่าเดิมเจดีย์หลงเหลือเพียงฐานชาวบ้านจึงต่อเติมองค์ระฆังตามที่ปรากฏให้เห็นในปัจจุบันนี้ หลังจากนั้นผมได้เดินทางไปยังวัดปีบซึ่งเป็นวัดร้างวัดที่สามของหมู่บ้านนี้ที่ยังปรากฏโบราณสถานและโบราณวัตถุหลงเหลือให้ชมได้แก่เจดีย์โบราณข้างทางรถไฟซึ่งถือว่ามีความโชคดีอย่างยิ่งที่ไม่ตัดทางรถไฟผ่านองค์เจดีย์นี้และใบเสมาหินทรายแดงจึงสันนิษฐานได้ว่าวัดแห่งนี้น่าจะมีอายุอยู่ในสมัยอยุธยา นอกจากนี้ชาวบ้านได้สร้างศาลาคลุมพระพุทธรูปที่ผ่านการบูรณะแล้วคล้ายกับวัดวิหารน้อยและวัดโคกหม้อที่ผมได้พาไปชมแล้วก่อนหน้านี้ครับ
ครับมาถึงแล้วนะครับสำหรับวัดปีบครับเป็นวัดร้างอีกวัดหนึ่งนะครับ ตรงนี้ครับจะมีเจดีย์ครับเจดีย์เก่านะ ริมทางรถไฟเลยครับตรงนี้นะเห็นไหมฮะ นี่คือ วัดปีบนะครับ และตรงนี้ครับก็มีการสร้างพระไว้เหมือนกันนะครับนี่ฮะพอดีว่าผมเดินไปแล้วโอ้โหเจอหมา โอ้โหพันธุ์นี้ดุด้วยฮะ ไม่ค่อยจะกล้าเข้าไปเท่าไหร่ฮะ นี่ก็คือเจดีย์ร้างหนึ่งองค์นะครับแล้วก็มีการสร้างพระตรงนี้ ตรงนี้จะค่อนข้างทรุดโทรมนะฮะ ตรงนี้กับอีกสองวัดร้างอีกวัดหนึ่งก็คือตรงนั้นจะสะอาดกว่าครับ ตรงนี้จะค่อนข้างที่จะทรุดโทรมไปเยอะเลยฮะ ไม่จะสร้างศาลาไปก็ตามนะครับ แต่จุดเด่นก็คือว่ามีเจดีย์ครับเก่าเลยนะตรงนี้ ริมทางรถไฟครับ ดีนะครับที่เขาไม่ตัดทางรถไฟเนี่ยผ่านเจดีย์ ยังเหลือเจดีย์ไว้นะฮะติดติดติดริมทางรถไฟเลยครับนิดเดียวเลยฮะ ดีที่เขาไม่ไถไปนะครับ ความโดดเด่นของที่นี่นะครับวัดโคกปีบนะก็คือว่ายังเห็นโบราณวัตถุ หลงเหลืออยู่นะครับก็คือใบเสมาแบบอยุธยานะครับ ตรงนี้เห็น อย่างนี้นะครับเป็นหินทรายแดงนะครับเขาเอาสีขาวมาทานะครับ จะมีแบบเดิมๆคือตรงนี้ฮะ นี่ครับ เสมาแบบอยุธยาครับหินทรายแดงเลยนะ นี่ชาวบ้านเขาน่าจะเอาสีขาวมาทาครับ โอเคครับสำหรับการพาเที่ยววัดร้างสามวัดนะในคลิปเดียวครับที่เมืองเพชรบุรีนะยังไงเรามาเที่ยวชมกันนะครับมาง่ายครับ